วิจารณ์ พลฤทธิ์ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกร่ายยาวชื่นชม จุฑามาศแม้ตกรอบมวยสากล โอลิมปิก วิจารณ์ พลฤทธิ์ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก สองพัน ร่ายยาวถึงจุฑามาศรักสัตว์แม้จะตกรอบ แปด คนในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในการแข่งขันมวยสากลหญิงรุ่น ห้าสิบ กิโลกรัมจุฑามาศรักสัตว์เหรียญเงินเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่แพ้อูอยู่จากจีน ศูนย์ถึงห้า เสียงตกรอบไปอย่างน่าเสียดายอดคว้าเหรียญรางวัลไปครอง หลังการแข่งขันวิจารณ์ พลฤทธิ์ฮีโร่เหรียญมวยสากลสมัครเล่นโอลิมปิก สองพัน ที่ประเทศออสเตรเลียที่ปัจจุบันรับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนมวยสากลหญิงทีมชาติไทยโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวสุดซึ้งถึงลูกศิษย์อย่างจุฑามาศว่าคือแบบอย่างที่ดีซ้อมหนักแค่ไหนก็ไม่บ่นมีวินัยสม่ำเสมอไม่เคยเกเรผมภูมิใจลูกศิษย์คนนี้มากเป็นพี่ใหญ่ในทีมเป็นกัปตันทีมมวยหญิงจะซ้อมหนักแค่ไหนไม่เคยบ่นตั้งใจฝึกซ้อมมากไม่เคยเกเรจะไปไหนหรือเป็นอะไรจะมาบอกผมคนแรกขึ้นเวทีแข่งขันผมจะบอกหวานตนอดอาจารย์เชื่อมั่นหวานหวานทำได้วันนี้หวานทำได้ดีมากยกหนึ่งผมคิดว่าคะแนนจะมาทางเราแต่คะแนนให้จีนชนะเกมก็เลยเปลี่ยนผมไม่เสียใจเลยวันนี้หวานทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้วเราจะสู้ไปด้วยกันนะมีพี่หวานน้องๆอุ่นใจ